ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยนะผมในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรที่สนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ แข้งฟุตซอลช้างศึกโพสต์ชวนสงสัยหลังปูปิสแยกทางโต๊ะเล็กไทยก่อนศึกเวิลด์คัพไม่นาน โดยกันนี้หรือมีอะไรในกอไผ่ไหมเมื่อทางณัฐวุฒิหมัดยะลานโพสต์มีนัยสำคัญชวนสงสัยหลังปูปิสแยกทางคุมโต๊ะเล็กไทยทั้งที่กำลังมีคิวลุยศึกใหญ่ฟุตซอลโลกกลางเดือนกันยายนนี้ เผยเปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยากจะประสบความสำเร็จแล้วนี่เปลี่ยนแม่ทัพจะสำเร็จจริงเหรอก่อนตบท้ายสั้นๆมาว่า คนไม่รู้ไม่พูดไม่ใช่ว่าจะไม่รู้นะ โดยจากข่าวช็อกวงการโต๊ะเล็กไทยหลังจากที่ทางโคเซ่มาเรียปาปอสเมนเดสหรือปูปิสแยกทางจากการเป็นกุนซือใหญ่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทย หลังเสร็จสิ้นภารกิจในการคัดฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็มีข่าวเตรียมที่จะไปรับงานคุมทีมเบนฟิก้าทีมดังในลีกโปรตุเกสนั้นล่าสุดณัฐวุฒิหมัดยะลานะฮะแข้งโต๊ะเล็กทีมชาติไทยวัยสามสิบเอ็ดปีรายนี้ที่เพิ่งคว้ารางวัลนักฟุตบอลฟุตซอลชายยอดเยี่ยมแห่งปี เอฟ เอ Thailand Award สองพันยี่สิบ มาหมาดๆได้ออกมาโพสต์ Facebook แบบมีนัยสำคัญมาว่าแค่เปลี่ยนม้ากลางศึกก็ยากที่จะประสบความสำเร็จแล้วนี่เปลี่ยนแม่ทัพกลางศึกจะประสบความสำเร็จจริงๆหรือเนี่ย คนรู้ไม่พูดไม่ใช่ว่าไม่รู้โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็เพิ่งโพสต์พร้อมติดแฮชแท็กมาว่า แฮชเซฟปูปิชอีกด้วย สำหรับประวัติทางเส้นทางของปูปิสนะฮะกับทางทีมชาติไทยนั้นได้เริ่มเข้ามาทำทีมชาติไทยในปี สองพันแปด พาทีมไทยคว้ารองแชมป์เอเชีย และเข้าแข่งขันฟุตซอลโลกจากนั้นสมาคมยกเลิกสัญญาในปี สองพันสิบเอ็ด เจ้าตัวก็หวนกลับมาคุมทีมสโมสรชลบุรีบลูเวฟพาทีมคว้าแชมป์สโมสรเอเชียสมัยแรกในปี สองพันสิบสาม และก็กลับมาคุมทีมชาติไทยกันอีกครั้งในปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันนี้ อันหนึ่งทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนั้นที่กำลังเตรียมแผนสู้ศึกฟุตซอลโลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ลิทัวเนียเป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ สิบสอง กันยายนถึงวันที่ สาม ตุลาคมที่อยู่ในสาย สี่ จะประเดิมสนามนัดแรกพบกับทางโปรตุเกสในวันที่ สิบสาม กันยายน นัดที่สอง ไทยพบกับทางโมร็อกโกในวันที่ สิบหก กันยายน และนัดที่สามนะผมอยู่ที่หมู่เกาะโซโลมอนพบกับไทยในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับมานะผมเป็นว่างานนี้ก็ไปรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรหลังแข้งช้างศึกนั้นก็โพสต์ชวนสงสัยแบบนี้ ไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ปูปิสกันด้วยนะครับ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คุยกับทางโค้ชซิโก้ชนาธิปได้เผยอยากจะเล่นกับแข้งเวียดนามคนไหนมากที่สุดนะ โดยหลังจากที่ทางชนาธิปสงกสินได้พูดคุยกับทางโค้ชซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือของอัญญาลายทางโซเชียลมีเดียเมื่อหลายวันก่อนโดยกองกลางตัวเก่งของทางคอนซาเลสปโรนั้นประทับใจนักเตะในทีมของทางโค้ชซิโก้โดยเฉพาะเหงียนวันตวนกองหน้าทีมชาติเวียดนาม โดยชนาธิปได้พูดคุยถึงผลงานของทีมของอัญญาลายโดยแสดงความสนใจในตัวของเหงียนวันตวนผมประทับใจผู้เล่นของฮองอัญญาลายและก็ทีมชาติเวียดนามแต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะฮะซิโก้ตอบทันทีมาว่าเขาคือเหงียนวันตวนนอกจากนี้ถ้าเลือกได้ผมอยากจะเล่นเบอร์สิบเบอร์เก้าและก็เบอร์สิบเก้าและก็เบอร์ห้าของทางเวียดนามซึ่งก็มีเหงียนคองเฟืองเหงียนวันตวนเหงียนกวงไห่และก็ตวนวันเฮานอกจากนี้ซิโก้ยังบอกชนาธิปมาว่าควรเล่นได้ดีในญี่ปุ่นไปจนถึงอายุ สามสิบห้า ปีแล้วค่อยกลับมาเล่นในอาเซียนถ้ามีโอกาสมาถึงเวียดนามจะพาไปเที่ยวนะเพราะมีที่เที่ยวเยอะมากเลยนี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางโค้ชซิโก้นะฮะที่ได้บอกกับทางชนาธิปสงกระสินคนนี้เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าชนาธิปนั้นจะเปลี่ยนใจจะย้ายไปเล่นเวียดนามจริงๆไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สมาคมฟุตบอลไทยเชิญบริษัทไทยลีกจำกัดประชุมด่วนหลังกกท.ร่อนหนังสือเลี่ยงจัดการแข่งขัน โดยงานนี้สมาคมฟุตบอลไทยเชิญบริษัทไทยลีกจำกัดจัดประชุมด่วนนะฮะหลังกกทนั้นร่อนหนังสือด่วนถึง แปดสิบแปด สมาคมกีฬาบอลจะเสี่ยงและก็เลื่อนจากการแข่งขันขณะที่แฟนบอลไทยต้องรอลุ้นศึกไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่จะเปิดฉากขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้จะเลื่อนหรือไม่เลื่อนนะครับ หลังจากที่ทางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยได้มีจำนวนเพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นและมีการกระจายไปในหลายจังหวัด ทำให้กลายเป็นการระบาดระลอกใหม่นั้นล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมบิ๊กก้อง ดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ออกหนังสือด่วนที่สุดถึงนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยจำนวนกว่า แปดสิบแปด สมาคมเรื่องขอความร่วมมือการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยระบุมาว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนั้นกระทรวงการท่องเที่ยวและก็กีฬาพิจารณาเห็นว่าเพื่อเป็นการป้องกันและควบคุมจำนวนการจำกัดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า จึงขอความร่วมมือกับสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยหลีกเลี่ยงหรือเลื่อนการจัดการแข่งขันที่มีการรวมตัวกันของประชาชนจำนวนมากอาจจะมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคนะฮะโดยไม่จำเป็นในช่วงสถานการณ์แบบนี้เว้นแต่ในกรณีที่ทางสมาคมมีความจำเป็นต้องจัดการแข่งขันโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้หรือทางสมาคมดำเนินการในรูปแบบเสมือนจริงหรือวิชวลนะฮะโดยให้ดำเนินการตามมาตรการเฝ้าระวังและป้องกันของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค และก็คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกทม อย่างเคร่งครัดเริ่มแต่วันที่ ห้ากรกฎาคมเป็นต้นไปจนกว่าจะมีการแจ้งเปลี่ยนแปลงกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เชิญทางบริษัทไทยลีกจำกัดนั้นมาร่วมประชุมหารืออย่างเร่งด่วนถึงเรื่องนี้เนื่องจากโปรแกรมไทยลีกในฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะเริ่มเปิดซีซั่นในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ทว่าหากดูจากจดหมายดังกล่าวแล้วทางกกท.ไม่ได้ห้ามจากการแข่งขันแต่ขอความร่วมมือให้เลี่ยงหรือเลื่อนนะฮะและถ้าหากต้องจัดการจริงๆมาตรการการเฝ้าระวังป้องกันก็ต้องเข้มมากกว่าเดิมอีกด้วยซึ่งคาดกันว่าข้อสรุปจากการประชุมหารือจะได้บทสรุปจากทางสมาคมฟุตบอลไทยหรือไทยลีกในเร็วๆนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมถ้าเลื่อนแบบนี้ให้แฟนบอลเซ็งอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ราชบุรีส่งท้ายคว้าแต้มนัดที่สองจากทางยะโฮ โดยงานนี้ทางราชบุรี เอฟ ซี พบกับทางยะโฮดารุนทักซิมจากศักมาเลเซียในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบแบ่งกลุ่มนัดที่หกที่สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยงานนี้ราชบุรีมีเซอร์ไพรส์ส่งชื่อโตโน่พาคินซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยในรายชื่อสำรองครั้งแรกบนเวทีเอเชียอาจจะได้เห็นเขาลงสนามในครึ่งหลังโดยเกมนี้ทั้งคู่ไม่สามารถทำอะไรกันได้จบเกมเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ เป็นเกมที่สองที่พวกเขามีแต้มบนเวที เอ ซี แอล ในครั้งนี้หลังจากก่อนหน้านี้พวกเขาเสมอกับทางโปฮังซิลเลอร์มาโดยสถิติของเกมยะโฮครองบอลทั้งหมด หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ราชบุรี สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยโอกาสทำประตูยะโฮนั้น สิบสอง ครั้งราชบุรีนั้น สิบ ครั้ง เป็นว่างานนี้ก็ไปเชียร์พวกเขากันได้นะครับงานนี้ราชบุรีลุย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  เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดังวันลำสตาร์ตัวจริงเซเรโซถล่มกวางโจวไป ห้าต่อศูนย์ หลังจากฝูงกลุ่มเจ โดยงานนี้ทางวันลำนะฮะออกโรงสตาร์ตัวจริงนัดแรกในถ้วย เอ ซี แอล แถมรักษาสถิติคลีนชีททำให้ทีมมีทั้งหมด สิบสาม แต้มนำจากฝูงกลุ่มเจด้านกวางโจว เอฟ ซี รั้งบ๊วยของกลุ่มยังไม่มีแต้มในศึก เอ เอฟ ซี Champions League สองพันยี่สิบเอ็ด ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยงานนี้ดังวันลำผู้รักษาประตูทีมชาติเวียดนามได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในฟุตบอลถ้วยเอเชียและก็เป็นเกมที่สองของเจ้าตัวหลังก่อนหน้านี้ได้ลงเล่นในฟุตบอลถ้วยใหญ่ในญี่ปุ่นจากศึกเอ็มเพอเรอร์คัพไปแล้วหนึ่งนัดเริ่มครึ่งแรกเซเลโซซาก้าได้ประตูออกนำกวางโจว เอฟ ซี จากทางคาโตะมัตสึกินาทีที่ สามสิบสาม และก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังเซเลโซซาก้าซัดประสานประตูรวดนะฮะจากทางไทชิมัตสึโมโตะเตียโกปักนุซาและก็คาโตะมัตสึกิมาบวกสกอร์เพิ่มเติมในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้จบเกมเซเลโซซาก้าเอาชนะกวางโจว เอฟ ซี ไปได้ ห้าต่อศูนย์ เก็บเพิ่มอีก สาม แต้มจากการลงสนาม ห้า นัดมีทั้งหมด สิบสาม คะแนนขณะที่ทางกวางโจว เอฟ ซี ยังคงไม่มีคะแนนต่อไป สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางกลุ่ม J ที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ ก็จะมีคู่ระหว่างคิชี เอส ซี พบกับทางเซเลโซซาก้า และก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นกวางโจว เอฟ ซี พบกับทางการท่าเรือ เอฟ ซี นะฮะถ่ายทอดสดทางช่อง True Sport เอช ดี สอง ต่อไป เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ